แม่กัดติดมูเป็นคิงมูเป็นคิงมูเป็นคิงเป็นคิงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยยีแมวเป้า
แล้วเปรต
เป็นแมวเปรตแมวป่วยแมวเป้า
Where the king bar?
คิงมันติดอยู่ตรงตะแกรง
You are diamond กติ
ยิดโอเค อุ้ยเตงสื่อ
พี่มุกเข้าห้องพี่มุก
สามทำมาเป็นไงเลย
เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เพลินไปหน่อย
อุ้ยเราคนละอันเลยนี่หว่า
ไม่ไม่ครบเลยสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
คิงมันติดไอ้เหี้ยกูติดประตู
เรามาทำไม
เพราะไม่ต้องหาคิงให้ยากเลยค่ะคิงอยู่ทีมเรากับเรา
ใช่
ไอ้เหี้ย
ทุกคนจะเป็นแบบคนดีไม่ได้นะ
พี่รู้แล้วพี่จะทำอะไร พี่รู้แล้วพี่จะเป็นคนโกหกยูสเปซ
ของมุกกี้สลามตัดเบียร์
ยูสเปซ โอเคเข้าแล้วแต่
ดอกจิก ของพีทโพดำ
มีเป็นเกย์หนึ่งคนเนี่ย
บอกก่อนบอกก่อนของพี่อะไร
โพแดงครับ
ไม่เชื่อหรอไม่เชื่อฉันเหรอ
ไม่เชื่อคิง
อ่ะพี่จะเป็นคนรับบทเป็นคนโกหก
กูจะเป็นคนตอแหลที่กูไม่ใช่คิงกูไม่ใช่โจ๊กเกอร์แต่กูจะเป็นคนตอแหล
ตัวสเปซตัวใดยูคลับ
กูปั่นทุกคนค่ะจังหวะ
อะไรนะพี่มุก
นี่โพดำ
ยัวขับยัวขับยัวขับยัว
Bacon Girl is hot พี่วิวมันมีคนว่านะว่าเป็น Bacon Girl
เข้าเหมือนพี่พีทเนี่ย
ใครมาประอาดบูลลี่น้องสามชั้น
ก็เหมือน
ดูซีโจ๊กเกอร์มันจะเผยอะ
ก็หลามตัดสามคนเลยพี่มิวเป็นโอ้นะเราทำหมดเลยเราทำทั้งกลุ่มเลย
ฮะ
The Christy is liar.
เดี๋ยวนะ มีคนบอกว่าคิตตี้ lie อ่ะต่อให้มันจะคิดว่าพิชชี่น่าสงสัยขนาดไหนว่า
มันก็ไม่ทางฆ่าพี่ชีได้อะ
อ่ะดอกอีกสามให้มุกเป็นหัวใจ
คำเตือนนะคะว่านั่งเก้าอี้พวกนี้แล้ว กรุณาลุกขึ้นด้วยนะคะ แล้วค่อย warp ไม่งั้นแตกนะคะ
เหมือนเหมือนคนคนหนึ่งที่ชื่อเบิร์ดบิกอะ
คือแบบมีเรื่องมาเล่าอ่ะแบบมีเรื่องมาเล่าอุ้ยมันหมดอ่ะไปเอาอีกก่อน
ว่ายังไงหรอ ว้าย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 ชิบหายแล้วกูติด อ้าว โอเค warp แล้ว
มีคนตายเขาไม่เข้าห้อง
อ้าวไอ้เหี้ยคนที่ทำมาหาแม่งตายว่ะพี่
คนที่นั่งกับพวกเราอะตาย
ทุกคนอยู่ไหนกันหมดเหรอ กินขนมอยู่หรือเปล่า
ข้างล่างจ้า
อ๋อโอเค
สวนลูกอยู่พี่
เราไม่มีที่นั่งที่อื่นแล้ว
เออ มันอบอุ่นดีไง
หัวใจพี่ไปไหนพี่อยู่ตรงนี้
โอ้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 
น้องเป็นอะไรนะน้องเป็นข้าวหลามตาย
ข้าวหลามตัด
มันมีคนไม่ยอมเข้าห้องแล้วตายด้วยเหรอ
อย่าบอกนะคนนั้นคือเบิร์ดดี้
อะไรครับ
เบียร์
พี่มุกพี่มุกอย่างคำว่าดอกจิกสามทรงหนึ่ง ดังต่อหน้ากูเลย
มุกกี้ทำไมมานั่งห้องพี่ห้องพี่
จริงด้วย